การพักผ่อนที่ทำให้ร่างกายรู้สึกได้พัก หรือปล่อยวางมากที่สุด นั่นก็คือการนอนหลับ หลายคนอาจจะเหนื่อยล้ามาจากการทำงาน การเดินทาง หรือปัญหาชีวิต แต่เมื่อเราได้รับการพักผ่อนอย่างถูกต้องแล้ว ร่างกายที่เหนื่อยล้านั้นก็จะกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งหลังจากการตื่นนอน ซึ่งภาวะการขาดการนอนหลับในคนปกตินั้น สามารถทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพกาย และสุขภาพใจของผู้คนเหล่านั้นได้ เช่น บางคนอาจจะมีการมึนงง เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ เกิดภาวะหงุดหงิด สมาธิไม่ดี อาจส่งผลกระทบ ทำให้การตัดสินใจในเรื่องใหญ่ที่จำเป็นจะเกิดความผิดพลาดได้ ทำให้ลามไปถึงการทำงานก็จะเกิดปัญหาใหญ่ตามมาแน่นอน ในวันนี้ฮวงจุ้ยระบบเต่าหมอซานกับอาจารย์แขกมันตสยาม จะมาบอกเคล็ดลับกับ 3 สิ่งต้องห้ามในห้องนอน ที่จะทำลายพลังงานปราณชีในตัวคุณ ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปหาคำตอบกันเลย อันดับที่ 1 คือเตียงนอน คุณอาจจะฟังไม่ผิด สิ่งต้องห้ามที่อาจารย์แขกบอกไว้เป็นอันดับหนึ่งคือเตียงนอน แต่เตียงนอนในที่นี้ไม่ใช่ว่าห้ามมีเตียงนอนอยู่ในห้องนอน แต่หมายถึงการมีเตียงนอนอยู่ในตำแหน่งฮวงจุ้ยที่ผิด มันจะส่งผลให้ผู้ที่นอนอยู่ในห้องนั้นเกิดปัญหาต่างๆตามมา เตียงนอนที่อยู่ในฮวงจุ้ยที่ผิด อธิบายให้เข้าใจง่ายๆคือ เตียงนอนก็เปรียบเสมือนสิ่งของที่ต้องการสภาวะความสงบนิ่ง การที่ตั้งเตียงนอนหันหัวออกไปทิศทางที่มีสภาวะความเคลื่อนไหว มันจะทำให้ผู้ที่นอนหลับอยู่นั้นมีความรู้สึกกดดันในขณะนอน เช่น การหันหัวไปทางนาฬิกาที่เดินอยู่ตลอดเวลา หรือหันหัวนอนพิงกับคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาในกลางคืน หรือแม้แต่การหันหัวนอนไปทางห้องน้ำที่มีชักโครกน้ำไหลเวียนผ่าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสภาวะพลังงานความเคลื่อนไหวทั้งหมด มันจะส่งผลร้ายทำลายพลังงานปาชีกับผู้ที่นอนอยู่บนเตียงนั้นแน่นอน อันดับที่ 2 ที่ห้ามมีในห้องนอนเป็นอันขาด นั่นคือกลิ่นต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอับจากผ้า กลิ่นอาหารจากห้องครัว กลิ่นขยะเน่าเหม็นที่ส่งมาจากหน้าต่าง กลิ่นเหม็นในห้องน้ำที่ส่งกลิ่นมาอยู่ในห้องนอน แน่นอนว่ากลิ่นเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งพลังงานปราณชีร้าย หรือพลังงานปราณที่คุกคามคุณในเวลานอน ทำให้คุณเกิดการนอนหลับที่ไม่เต็มอิ่ม หลับไม่สนิท ระบบหายใจมีความผิดปกติ อาจส่งผลถึงขั้นให้เกิดฝันร้าย และสภาวะจิตใจที่ไม่นิ่งในขณะนอน ส่วนสิ่งที่ 3 ที่ฮวงจุ้ยระบบเต่าหมอซานห้ามมีในห้องนอนเลยคือ สิ่งของมีคมต่างๆทุกชนิดที่มีจำนวนมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นมีด กรรไกร คัตเตอร์ กรรไกรตัดเล็บ หรืออาวุธโบราณของสะสมต่างๆ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าของมีคมหรืออาวุธต่างๆเหล่านั้นกำลังจะมีพลังงานแฝงร้ายที่กำลังส่งมาถึงตัวคุณในขณะนอนหลับอยู่บนเตียงนอนหรือไม่ ในกรณีนี้อาจารย์แขกบอกข้อสังเกตมาว่าหากคุณเก็บของมีคมเอาไว้ในห้องนอนแล้ว แล้วคุณมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูก ข้อต่อ หรืออาการปวดต่างๆ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้มาจากของมีคมที่คุณเก็บไว้ในห้องนอนอย่างแน่นอน สำหรับวิธีการแก้ไขกับ3สิ่งต้องห้ามในห้องนอนก็คือ ให้คุณรีบไปจัดการกับ3ปัญหานี้ ไม่ว่าจะเป็นการหันทิศหัวนอนที่ผิด การมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องนอน และการที่มีของมีคมในห้องนอนเป็นจำนวนมากเกินไป หากคุณแก้ทั้ง3ปัญหานี้ได้ รับรองว่าห้องนอนของคุณจะเป็นห้องนอนที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยระบบเต่าหมอซานอย่างแน่นอน แต่สำหรับใครที่แก้ปัญหานี้ไม่ได้ อาจจะด้วยความจำเป็นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในหอพักหรือคอนโด ทำให้แก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ อาจารย์แขกแนะนำว่าให้คุณทำการหาหูหรือของที่พิทักษ์พลังงานปราณชีที่ตรงกับดวงคุณมาไว้ในห้องนอน เพียงเท่านี้คุณก็จะมีการนอนหลับอย่างถูกต้อง และไม่เกิดสภาวะฝันร้ายในการนอนหลับอย่างแน่นอน และถ้าหากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาฮวงจุ้ย หรือมีความสงสัยว่าของพิทักษ์ปราณชีที่ตรงกับดวงคุณนั้นคืออะไร ให้คุณทำการติดต่อเพจมันตาสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขา รับรองว่าทุกปัญหาฮวงจุ้ยของคุณจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอน อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะ
เดี๋ยวก่อนคุณรู้หรือเปล่า เพียงแค่คุณปรับพลังงานฮวงจุ้ยที่อยู่รายล้อมตัวคุณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันจะนำมาซึ่งพลังงานอันยิ่งใหญ่มหาศาลเข้าหาตัวคุณ ที่สามารถสร้างเรื่องดีๆให้กับตัวคุณได้ถึง 5 เท่า แล้วเรื่องร้ายๆในชีวิตคุณก็จะค่อยๆหมดออกไปอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังงานปีนี้เป็นพลังงานที่ร้ายแบบรุนแรงมาก เราอยากจะช่วย FC และลูกศิษย์ในรายการมันตสยามให้ผ่านพ้นปีนี้ไปอย่างราบรื่น หรือถึงแม้หากคุณมีอุปสรรค เราก็จะพยายามทำให้คุณมีอุปสรรคให้น้อยที่สุด มันตสยามได้เปิดคอร์สสอนออนไลน์ที่สามารถดูผ่านในมือถือ แล้วมีความละเอียดที่ทำให้คุณสามารถเข้าใจในเบื้องต้นถึงขั้นลึกได้อย่างง่ายๆมากกว่า 30 วิดีโอ ในวิดีโอละไม่เกิน 3-5 นาที จะทำให้คุณเข้าใจและแก้ไขทุกอย่างได้อย่างตรงจุด เนื้อหาในเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆจะครอบคลุมในเรื่องของการเงินการงานความรักและทุกช่วงจังหวะโอกาสดีๆในเศรษฐกิจประเทศเราอยากจะช่วย FC รายการมันตสยามรวมถึงลูกศิษย์ในวิชาระบบเต๋าเหมาซานทั่วประเทศให้มีความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ได้จริง เราจึงเปิดให้เรียนออนไลน์ฟรีโอกาสฟรีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆถ้าท่านสนใจ รีบกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างหรือที่เพจมันตสยามเท่านั้น สมัครวันนี้ก่อนโควต้าจะหมดไปสวัสดี